พรพี่เอิญพี่พรณภาขอบคุณค่ะพี่วไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โอ้ย คิดถึงจังเลยจ้าน้อง น้อง อยู่ตรงไหนกันห้าสิบบาท อันขอสวัสดี ครีเอเตอร์มือใหม่ป้ายแดงค่ะสวัสดีนะคะแวะมาฟังเพลงจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสาวไปนา ช่างแอดก็ขอบคุณมากครับถือเป็นคำอวยพรจ้าพี่เสือเนี่ย พระอภัยมณีไม่มีเลยน้อง ฟ้าร้องดังขอตัวก่อนเจอกันนะครับจ้า ขอบคุณพี่อุไรนะคะพี่อุไรพักผ่อนนะคะสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงมาก่อนเนาะ คุณสมศักดิ์กับมาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะพี่อุดรก็ยังนั่งเป็นประธานอยู่ ช่างเอิร์ธน่าจะมีลูกค้าเนาะค่ะเนาะมายิ้มยิ้มด้วยความดีใจทักทายเป็นกำลังใจให้ครับไอ้ผมมาบอก ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเวลาก่อนอันเวลานั่งว่างๆแจ็คซี่พี่น้องอันกับบ่มาเด้อันลูกค้าก็ได้บัดน้องทันคุยกับพี่น้องกำลังเพิ่น เลือกได้ก่อนดูก่อนนะคะเลือกดูก่อนจ้า พี่พรพี่วาก็สวัสดีค่ะคุณพันพันทีก็ให้หัวใจสวยๆนะคะน้องทันก็ทำหัวใจไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อยากจะให้วิ่งออกมาเหมือนน้องพี่โอ้ก็ไม่ได้มาเนาะค่ะเนาะอันทำแบบนี้คุณพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณช่างเอิร์ธขอบคุณช่างแอด ขอบคุณพี่แอดขอบคุณช่างเอิร์ธ ขอบคุณน้องนภาขอบคุณ คุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์คุณศักดิ์นะคะทักทายครับ สวัสดีคุณหญิงพี่สมศักดิ์จันทมาศ อันคุณพันพันทีมก็สวัสดีคุณสมศักดิ์นะคะจันทิมาศนะคะเพิ่นก็อยู่ทางเอียงก็ทางใต้เนาะค่ะเนาะเพิ่นอยู่ทางภาคใต้แต่ว่าบ้านเกิดเพิ่นอยู่ ร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกินจ้าสาวหนุ่มหนุ่ม ก้อนหนองทันเพิ่นขึ้นประมาณเจ็ดโมง ขึ้นช่วงช่วงพี่พรพี่ว้าจ้ะ เอ้ยขึ้นพร้อมๆ พี่โอเลือกเองพี่น้อง ค่ะตะคุยกับพี่กับน้องเนาะค่ะแม่งามก็สวัสดีค่ะน้องจอยสายพีนตามป้ายเลยนะคะ ปูอีหยังเรียบร้อยเนาะโอ้ปูเรียบร้อยโอ้ยป้าดพี่อุดรปล่อยให้น้องทันงงตั้งนานปูกระเบื้องเนาะ แปลกจ้ะ ใส่ซับในได้ใส่ว่ายน้ำได้ ใส่ซับใน แม่งามก็สวัสดีน้องจอยเสือนน้องๆเพิ่นก็คอยให้กำลังใจเฮาอยู่สวัสดีค่ะพี่แอดยินดีกับครีเอเตอร์มือใหม่ ที่ขี่แมงวันกับว่ามีจักเม็ด <laughs> งามคักแต่ยังว่า หลงเจ้าของอยู่จ้ะไอ้ผมมา พี่วงจันทร์ก็ใส่เวลาลงเวทีแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะดูคุณลูกค้าขาดูไปนะคะ บายนะคะราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ เพื่อนๆยินดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะกำลังใจก่อนนอนจ้าขอบคุณนะคะพี่อุไร พี่พรทิวาราตรีก็สวัสดีค่ะพี่วงจันทร์ก็สวัสดี มีข่าวดีหรือยังคะยังจ้าแต่พี่โอมีข่าวดีแล้วป้ายแดงเลยค่ะสวัสดีค่ะไอ้พรมมาพี่เจริญศรีก็สวัสดีไอ้พรมมานะคะช่างแอดก็สวัสดีค่ะพี่วงจันทร์ขายพินนะคะ ข้างๆกันคือบ่เอิ้นลง <laughs> ต้องดูข้าวก่อนครับว่าขายได้เท่าไหร่แมนบอจากพี่อุดร
ทะเบียนกไก่ยยักษ์หกศูนย์
เพิ่นประกาศอย่างเนาะอยู่ ตลาดนัด
หกสองหนึ่งศูนย์จันทบุรีกรุณาขยับรถด้วยครับ
พี่วงจันทร์ก็สวัสดียามเย็นทุก อันเพิ่นกดกันจังใดดอกจ้าอันพี่เอิร์ธอัน ช่างเอิร์ธเพิ่นก็แนะนำเวลานั้นให้กดลบไปเรื่อยๆจ้าพี่เจริญศรีลบไปเรื่อยๆยังเหลือ <laughs> ลบไปเรื่อยๆค่ะให้กำลังใจนะคะเนาะ สวัสดีคุณพันพันพีนะคะขอตัวนะคะขอบคุณค่ะพี่หนูพันขอบคุณเดินทางปลอดภัยนะคะขอให้ ท่านให้กำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้สู้ๆผ่านๆค่ะสู่มาจนป่านนี้แล้วก็สู้ต่อไปค่ะเพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนดีค่ะพี่ปองขอบคุณนะคะพี่ปองมาส่งกำลังใจให้ขอบคุณมากมายเลยค่ะพี่ปอง งู เรียบร้อยแล้วครับน้องขาไปแกงแล้วไอายผมมาพากินพาเที่ยวทักทายเช่นกันนะคะท่าน พี่พออันพี่ที่วาลาตีสาวไป
ฝั่งนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะดูได้เลย มากค่ะตบมือรัวๆขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่ มนคนสวยพี่มนคนเหนือเนาะ ร้อยเกิน ตอนนี้ก็ขอบคุณสี่ล้านดวงตาสวยๆนะคะขอบคุณมากมายเลยค่ะผู้ใดเนาะให้ดาวจ้าน้องจอยขอน้องจอยผ่านนะคะ สู้ๆนะจ้าน้องจอยเป็นกำลังใจให้จ้า เป็นกำลังใจให้น้องจอยนะคะน้องจอยก็พี่น้องเขาเพิ่นอัน ผ่านไปหลายคนเลยจ้าน้องนภา ช่างเอิร์ธก็สวัสดีไอ้พรมมาพอได้ยินข่าวจากพี่อุดรก็น้องทันก็ดีใจมากเลยค่ะดีใจมากเลย เดี๋ยวน้องทันเอาเอา เดี๋ยวน้องอันกินข้าวอิ่มและบออัน คุณชุลีพร สวัสดีค่ะพี่พรทิวา คุณพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณช่างเอิร์ธขอบคุณช่างแอด ขอบคุณพี่แอดขอบคุณช่างเอิร์ธ ขอบคุณน้องนภาขอบคุณ นึกว่าจะมาชอบเรา แต่ก็เอาเราเป็น สะพานคุยกับเรามาแล้วต้องต้องร้องเพลง เกี่ยวพี่อุดรแล้ว พี่จ้าน้องจอยบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องมันบ่จ้าน้องจอย น้องจอยบ่เห็นคอมเมนต์เด้อค่ะเนาะเดี๋ยวอันน้องทันเอาช่างเอิร์ธสวัสดีค่ะช่างเอิร์ธอีกรอบนะคะ นึกว่าจะมาชอบเรา แต่ก็เอาเราเป็น สะพานคุยกับเราสะสมเวลาพี่ พรทิวาก็ยังสะสมเวลาเนาะค่ะเนาะพี่เจริญศรีก็รอตรวจสอบ เหมือนน้องทันเลยจ้ะรอตรวจสอบส่วนพี่จันก็สวัสดี พี่เจริญศรีนะคะ ทักทายจากพี่เจริญศรีนี่ก็น้องทันอีกหนึ่งนาทีน้องทันก็จะขอลงเวทีเด้อจ้ะสิได้ไปหาพี่หาน้องทันเนาะค่ะเนาะคันบ่สั้นมันสิไปบ่ทันคุณหญิงพี่สมศักดิ์จันทมาศ อันคุณพันพันทีมก็สวัสดีคุณสมศักดิ์นะคะจันทิมาศนะคะ วันหลังจะมาฟังเพลงใหม่อ๋อพี่พรทิวากำลังจะเดินทางแล้วพี่อุดร เอารถรับส่งด้วยพี่พรทิวา ขอบคุณครับค่ะยินดีด้วยจ้ะพี่แอดโอ้ยสุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลย <laughs> หลงเอิญแต่ช่างแอดช่างเอิญ น้องจอยก็สวัสดีไอ้พรมมาจ้าไอ้พรมมาคืออันบ้านได้ยินข่าวดีไอ้พรมมานี่ก็สามเดือนบ่นบ่นแบบนี้นะผ่านทุกคนเลยเดี๋ยวน้องทันจะบ่นมาก พี่ปองก็สวัสดีค่ะ พี่โอ้พี่จงรักเนาะค่ะเนาะเรียบ นานสองนานแต่ทำตาหวานกับเพื่อน ไม่หยุด โอ้เงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดข้าวข้าวก่อนนะคะค่ะขอบคุณค่ะพี่พรเดินทางปลอดภัยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ที่ผสมเวลาพี่ พรทิวาก็ยังสะสมเวลาเนาะค่ะเนาะพี่เจริญศรีก็รอตรวจสอบ เหมือนน้องทันเลยจ้ะรอตรวจสอบส่วนพี่ ถึงพร้อมๆพี่โอ สวัสดีค่ะน้องน้องพรเอ้ยน้องนภาสวัสดีใครเนาะคุณสมศักดิ์ชอบตัวไหนเลือกเลยจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องที่ได้เพ่นพ่านกับพี่น้องเมื่อคืนนอน ตีสามจะนอนบ่หลับแต่กินกาแฟบ่เคยกิน <laughs> นอนบ่หลับ แกงขี้เหล็กกับแกง พี่จงรักก็ สวัสดีค่ะพี่พรทิวาสอนศิลป์นะคะสวัสดีค่ะ ยินดีกับ
ทะเบียนกไก่ยยักษ์หกศูนย์
เพิ่นประกาศอย่างเนาะอยู่ ตลาดนัด
หกสองหนึ่งศูนย์จันทบุรีกรุณาเก็บรถด้วยครับ
พี่วงจันทร์ก็สวัสดียามเย็นจ้ะพี่ พี่เจริญศรีวันนี้พี่พี่เพื่อนเพื่อน ผ่านหลายคนเลย เดี๋ยวคิวต่อไปเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขันอ่านบ่ทันเนาะค่ะเนาะน้องจอยก็สวัสดีค่ะพี่นภา ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ